วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับคาเมนไรเดอร์เซต
อ่าครับ
ตอนนี้โผล่มาทั้งหมด 4 ร่างด้วยกัน
เอาใช่ครับผม
อันนี้คือรวมร่างแรกด้วยนะ
ใช่ฮะ
เพราะว่ามันจะมี title อยู่ title หนึ่ง
เออยังไงอ่ะ
ที่โผล่มาแบบร่างต่างๆมากมาย
ใช่
แล้วก็ใน the movie ของกาบูอันนี้ไม่ขอ spoil แล้วกันเพราะว่ามันโผล่มาเป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็พระเอกของเรื่อง
ครับ
เขาแปลงร่างยังไง คล้ายๆนะ คล้ายๆกับตัวของ S
ใช่ครับผม
ในซีรีส์ของ
กรีด
กรีซ ไม่น่าเชื่อเลย แล้วพระเอกนี้ติด
ใช่ฮะ
act ด้วย
เออ
นะครับ แล้วพลังความสามารถและร่างต่างๆ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกัน
ครับผม
แล้วก็วิจารณ์ร่างต่างๆด้วย
ใช่ไง
แต่ก่อนจะวิจารณ์ร่างต่างๆเนี่ยเจาะลึกเกี่ยวกับพระเอกก่อน
เออยังไง อ่าได้ได้ได้
พระเอกคนนี้ชื่อว่าบาคุโยโรสึ
อ่าครับผม
นะครับ ก็คือเป็นพระเอกของเรื่อง
ครับผม
นะครับในซีรีส์ของเซตแต่ว่ารับบทโดยคุณเรียวทาโร่อิใหม่
อ่าครับผม
นะครับคนคนนี้
ผ่านนะ
ผ่านไหมคิดว่าผ่านไหม
ผมว่าได้อยู่นะดูดีอยู่นะ
หรือว่าหน้าอ่อนเกินไป
เฮ้ย ไออายุเขาต้องอ่อนอยู่แล้วแต่ว่ารูปทรงไอหน้าตาเนี่ยดูแข็งขันดี
อ๋อดูแบบมันน่าจะปกป้องโลกได้ดีไม่ใช่แบบมาตลกเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วอะไรอย่างนี้ไม่ใช่คือต้องแบบว่ามีมาด
อ่าฮะ อ่าใช่ อ่า ไม่ใช่ฮะ มีมาดฮะ
ผมชอบความที่มีมาด
เออใช่
ไม่จำเป็นต้องมาแบบโอ้โหแบบตกใจแบบวิ่งมาอะไรเงี้ย
เออ
อันนี้คือมาดเสียแล้ว
เออครับผม
คือต้องยืนมา
เขาเป็นสายลับเขาต้องมีมาดอยู่แล้ว
แต่ว่าเสียอย่างเดียว
อะไร
คือเขากินอะไรเลอะปากหรือเปล่าเขาเลยมาป้ายปากงี้
มันเป็นท่าของเขา มัน
<laughs>
มันจะได้สอดคล้องไงกับท่าปัด ปัดอย่างนี้ไงเออ
เหมือ นถ้าเกิดมันอาจจะมีอยู่ตอนหนึ่งนะที่เขาไปหกล้มเงี้ยเอ้ยแย่แล้ว
ไงครับผม เอ้ย เฮ้ยเล่นมุกนี้ก็หาได้นะเออ
มันไม่ฮาดิเขามีมาดไปแล้ว
แต่ โอ้โห
มึงจะมาฮาหาเหวอะไร
สักตอนหนึ่งเออ
นะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามีการป้ายปากแล้วก็ทำงี้
ครับผม เออครับ เออโห
มีเสียงคล้ายๆกับ S
ใช่ฮะ
นะครับอย่างที่ผมบอกไป
อ่า
นะครับร่างต่างๆอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดกัน
ครับผม
ณวันนี้เลย
เออ
ตอนนี้เนี่ยเปิดเผยมาทั้งหมด4ฟอร์มหลักด้วยกันคุณแจ็คครับ
ครับผม
4ฟอร์มหลักอันนี้นั้นจะใช้ตัวของแคปเซน
ครับผม
นะครับของ Kamen Rider Set ซึ่งตัวของแคปเซนนั้น
เออทำไมฮะ
มันจะมี monster อยู่
โอ้โห
หลักการทำงานของเขาเหมือนคล้ายๆกับเราวาด การ์ตูน
เออทำไมอะ
ในสมุด
อ๋อ
แบบวาดวาดวาดเยอะแล้วก็แบบเปิดไปที่หน้าเนี่ยมันจะขยับได้ซึ่งตัวของแคปเซนตัวนี้
อืม อ่า ครับผม
ก็ใช้หลักการเดียวกัน
อ่าครับผม
นะครับในการหมุนซึ่งมันจะมี
เออ
monster ที่แบบลุกแล้วก็ยืนลุกแล้วก็ยืนแบบนี้
อ๋ออย่างนี้เลยนะ
นะครับในการหมุนแต่ละครั้งของแคปเซน
อ่าครับผม
ซึ่งเราจะเอาตัวของแคปเซนเนี่ยใส่ตัวของเซตไดเวอร์
อ่าครับผม
ที่อยู่ตรงกลางหน้าอกของเขาแล้วก็หมุนแบบนี้
ครับผม โอ้โห
แล้วก็จะแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์เซตนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวของแคปซูลนั้น
ใช่ครับ อ่ะ เออทำไมฮะ
ตอนนี้เปิดเผยมาทั้งหมด10แคปซูลด้วยกัน
โอ้โหเยอะมากเลยนะ คือเขาเรียกว่าแค่ teaser เนี่ยมึงกะจะขายกันแล้ว
แต่ว่าร่างหลักเนี่ยมีทั้งหมด4แคปซูลนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอะไรอาวุธเสริมต่างๆนานาก็จะมีแบบ
อ่าครับผม อ๋อ
item เสริมอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ก็ใช้แคปซูลเหมือนกัน
อ่าครับผม
นะครับอ่ะคุณแจ็คครับ
อ่ะมีอะไรฮะ
เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวของแคปซูลสีแดง
อ่าครับผม
คือตัวของฟิสิคัมจะเป็นพลังเกี่ยวกับกายภาพ
อ่าครับผม
นะครับ มันจะมีแบบหลายโหมดคุณแจ็คต้องเข้าใจอยู่นะครับคือตัวของฟิสิคัมอิมแพค
อ่าใช่ อ่าครับผม โอ้โหนะฮะ
คือแคปซูลสีแดง
อ่าครับ
นะครับเน้นการต่อยและมีร่างกายที่แข็งแกร่งเหมาะกับการต่อสู้ระยะประชิด
อ่าใช่
ร่างนี้คือร่าง standard
อ่าใช่สีแดงที่เราเห็นกันไป
คุณแจ็คครับ
นะฮะ ก็เหมือนกับว่าผมเคยเห็นแวบๆด้วยนะไอ้ร่างนี้นะเพราะว่าเวลามันเตะมันต่อยอะโอ้โห
โอ้ย
<laughs>
นึกว่าจะพูดอันนี้คือร่างเริ่มต้นก็อย่างที่ผมบอกไปอันนี้คือร่างกายภาพ
ครับ อ่ายังไงฮะ
standard เลยเหมาะกับการต่อสู้ระยะประชิด
ก็ยังไม่มีอะไรก็ต่อยเตะธรรมดาอย่างเงี้ยอ๋อนะฮะ
ไม่ ก็ไม่มีอะไรมากมายก็คือต่อยเตะธรรมดาคือ standard
ครับผม โอ้ฮะ
เอาว่าง่ายคือแบบมีกงเมก้ามีซิกแพค
อ่าครับ
นะครับนี่คือร่างเริ่มต้น
ครับผม
อันนี้คือแคปซูลสีแดง
อ่าครับ
นะครับต่อมาคุณแจ็คครับ
มีอะไรอีกฮะ
ก็จะเป็นตัวของแคปซูลสีส้มอย่างตัวของ Physicum Transform
อ่า
นะครับคือสามารถเปลี่ยนแขนและขาได้
เออครับผม
ตามใจต้องการและสามารถยืดขาและยืดแขนได้
อ๋อ อ๋อที่เราเคยเห็นที่มันแบบว่าต่อยแล้วมันดูเหมือนยืดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
อ๋อเหมือนเป็นหมัดยางยืด
เออโอ้โห
อะไรอย่างนี้ นะครับนี่คือใช้ตัวของแคปซูลสีส้ม
อ๋อนะฮะ
นะครับแต่ว่าเป็นตระกูลเดียวกับตัวของฟิสิคัมนะ
อ๋อนะฮะก็เป็นโทนเดียวกัน
เป็นโทนเดียวกันก็คือเหมือนเป็นการไล่สีอ่ะเป
อืมอืม็
นโทนสีคล้ายๆกับเฉดสีเดียวกัน
อ๋อนะครับ
นะครับต่อมาคุณใจครับ
มีอะไรอีกฮะ
ฟิสิคัมวิง
โอ้โห
เป็นสีชมพู
โอ้โหครับผม
นะครับมีปีกสามารถบินกลางอากาศได้
เออ
ซึ่งตัวนี้ปีกอันนี้คุณแจนี่ชอบมากเขาเรียกเป็นผ้ามาเลย
<laughs> ใช่ แต่มันเป็นปีกอะไรไม่รู้ยืดยืดออกมานะเป็นแดงๆอะไรส้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
อันนี้ผมตกใจเหมือนกันคุณแจ๊คครับ
อะไรฮะ
คือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าชุดของเซตนั้นจะเป็นหนังทั้งหมดแต่ว่าพอมาดูอีกภาพหนึ่ง
เออ อ๋อครับผม เออ
มันเหมือนเป็นผ้าสแปนเด็กอะ
อ๋อนะฮะ
ผ้ามันๆ
เออนะฮะ
อะสังเกตอะคุณแจ๊คดูสังเกตดูเห็นนะ
อ่าใช่ใช่
จะเป็นผ้ามันๆ
ตอนใช้ไปแต่ละฟอร์มแต่ละอันไป
แต่ละฟอร์มแต่ละอันกันไปแต่ว่าก็คงคอนเซปต์เดิมแต่ว่าคือหน้าตาหุ่นก็คือเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่ม
เออนะฮะ ใช่ครับผม ใช่ฮะ
ไอเทมและลูกเล่นเสริมกันไป
อันนี้ใช่เลย
สำหรับร่างนี้
ครับผม
ต่อมาคุณแจ๊คครับ
อะไรฮะ
เป็นแคปซูลสีน้ำเงิน
โอ้
ตัวของเทคโนโลม
อ๋อนะฮะ
นะครับเป็นพลังแห่งเทคโนโลยี
อ๋อ
นะครับเป็นสีน้ำเงินเลยซึ่งตัวของสีน้ำเงินนั้นก็จะแบ่งได้ถึง3แคปซูล
อ่าครับผม
นะครับก็คือตัวของ เทคโนรอมสตีม
โอ้โหครับ
นะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับสามารถควบคุมบรรยากาศเพื่อสร้างกระแสลมได้
เออ โอ้โหครับ
ก็คือร่าง standard เลย
โอ้โหครับ
นี่คือร่างแบบว่าสามารถควบคุมสภาวะอากาศแล้วก็สร้างกระแสลมเหมือนกับคลื่นกระแทกอย่างนี้
อ๋อ เอาอุ้ยอย่างนี้เลยนะ
คือสามารถทำได้เอาร่างนี้เป็นยังไงคุณใจครับเขาบอกว่าลายตรงหน้าอกเปลี่ยนไป
ครับผม ใช่ฮะ
จากเดิมเนี่ยเป็นเหมือนเป็นแบบหัวนมแล้วก็ซิกแพคแต่ว่ารอบนี้ก็จะมีซิกแพคหน่อยละแต่ว่าเป็นลวดลายละ
เออ ครับ เขาเป็นลวดลายเหมือนกับสายลมไงนะพัดปิวปิวปิวไปตรงนั้น
อ๋อนี่คือลวดลายสายลมเลยแต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับร่างที่แล้วนั้นก็คือมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าหน้าตานี่ก็คือว่าแค่เปลี่ยนเป็นดวงตาสีฟ้า
ใช่แล้ว อ่า อ่าใช่ ใช่ครับผม
ก็คือให้เข้ากับแคปเส้น
ตัวนี้
นะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าลวดลายตรงหน้าอกก็จะเปลี่ยนไป
อืมอืม ใช่ครับ
ก็แค่นั้นนะครับต่อมาคุณแจ็คครับ
อ่ะ มีอะไรอีกฮะ
กับตัวของเทคโนรอมมาชินารี
โอ้โห
นะครับร่างนี้นั้นจะมีแขนกล
โอ้โหครับ
นะครับไว้โจมตีศัตรูได้
อุ้ย
คือสามารถสร้างแขนกลมือตัวเองคล้ายๆกับตัวของไรเดอร์แมน
โอ้โห อะไรอย่างนั้นเลยนะ
นะครับสามารถเหวี่ยงนู่นเหวี่ยงนี่สามารถงอกไปแบบนู้นแบบนี้คือเทคโนโลยี
อืม อืมโอ้โห
แขนกล
ครับผม
นะครับสำหรับร่างนี้
เออ
ซึ่งร่างนี้คุณแจ๊ดฮะก็คือมี item เสริมขึ้นมา
ใช่ครับผม
ก็อย่างที่เราบอกกันไป
เออ
นะครับตัวต่อมาคุณแจ๊ดครับ
มีอะไรอีกฮะ
เทคโนโลมโปรเจคชั่น
โอ้โห
สามารถสร้างร่างเสมือนขึ้นมาได้
อ่านะฮะ
ก็คือแบบสามารถสร้างแบบร่างของตัวเองแบบงอกขึ้นมาได้
โอ้โห
คล้ายๆกับอนินจา
เออ
คาถาเงาพันล่างอะไรแบบนี้
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะเออนะฮะ
นะครับสามารถสร้างร่างเสมือนได้
น่าสนใจมาก
คุณแจ๊ดผมต้องถามหน่อย
ว่าอะไรฮะ
ว่าดีไซน์แบบนี้และลวดลายแบบนี้ถ้าเกิดคุณแจ๊ดจะให้คะแนน
เออ
คือต้องบอกตามตรงเลยว่าไอ้ร่างที่แล้วเนี่ยเราให้คะแนนไปแล้ว
ใช่ครับผม
แต่ว่าร่างนี้เรายังไม่ให้คะแนนเดี๋ยวเราจะถามกูรูอย่างคุณแจ๊ด
เออ โอ้โหครับผม
ว่าคะแนนสำหรับร่างนี้นั้นโทนสีประมาณนี้
ครับ อืม
กับรูปร่างแบบนี้เข้ากันไหม
ครับ ต้องบอกตามตรงเลยว่ามันยังคงโทนเดิมมันไม่ได้มีเกาะอะไรมาแปะเปลี่ยนแค่ลวดลายเพราะฉะนั้นเนี่ยดำกับฟ้ากับน้ำเงินเนี่ยผมว่าก็เข้ากันได้เป็นอย่างดี
แต่ว่าชุดเขาเนี่ยมันเหมือนมีรอยยับนะ
ใช่ครับใช่
คือไอ้ชุดร่าง standard เนี่ยมันไม่ค่อยมีรอยยับนะแต่ว่านี่มันเหมือนมีรอยยับอะไรเงี้ย
เหมือนก็จะเปลี่ยนทรงนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ผมก็ยังมองว่าก็ยังเข้ากันดีอยู่ถึงแม้อาจจะดูแบบว่าไม่เท่เท่ากับอันแรกใช่ผมว่าอันแรกเท่กว่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะให้คะแนนนะผมก็เลยเอาไปให้ประมาณ
อ๋อ
standard ก็คือ7 เต็ม 10
7 เต็ม 10
ก็ยังดูดีอยู่ในโทนของ Kamen Rider Set อยู่นะฮะ
อ่ะอันนี้คือสำหรับส่วนตัวผมนะ
อ่าครับผม
ผมคิดว่าลวดลายตรงนี้เอาแบบตรงๆเลยนะ
เออ
ผมไม่ชิน
ทำไมไม่ชิน
เพราะปกติเนี่ยผมจะเห็นพวกไรเดอร์มีแบบมีหัวนม
อ๋อ อ่าอันนี้เข้าใจได้
มีกล้ามซิกแพคอะไรแบบนี้แต่ว่ามันเป็นลายปื้ดมาแบบเนี้ย
อ่าครับ อืม
ที่จริงมันต้องเป็นชุดเกราะแล้วแต่ว่าอันนี้คือแบบเป็นลายเลยลายแบบคือกลืนไปกับชุดเลย
อืมอืม ใช่
มันก็เลยดูแปลกตาเล็กๆน้อยๆ
อืม
ก็เลยอ่ะไอ้ส่วนใบหน้าใบตาอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยก็แค่เปลี่ยนเสื้อสีก็แค่นั้นเองอ่ะเอาไปก่อนเลย5
ครับ อืมอืม ครับ
เต็ม 10 สำหรับร่างนี้นะครับอ่ะตัวต่อมาคุณแจ็คครับ
ครับผม ครับ ครับผม
กับตัวของแคปเซมสีเขียว
ครับผม
นะครับเอสพริมเป็นพลังแห่งจิตใจ
โอ้โห
ตัวสีเขียวแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงปริซึมสีเขียวอย่าง
เออครับผม
S Prim Recovery นะครับคือสามารถซ่อมแซมส่วนที่พังทลายได้
ครับผม โอ้โห
คือสามารถซ่อมแซมได้
ครับผม
สมมุติอาคารบ้านเรือนพังอะไรอย่างนี้คือเขาสามารถซ่อมแซมได้
จริงเหรอ อุ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ
แน่นอนครับสำหรับร่างนี้
โอ้โห ครับ
แล้วร่างนี้เนี่ยผมบอกตามตรงเลยว่าลวดลายก็จะเปลี่ยนไป
ใช่ฮะ
อ่ะเดี๋ยวขออีกสักร่างหนึ่งเพราะว่าตัวสีเขียวนั้นจะมีอีกเขียวหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่เขียวแบบแปดๆละเขียวออกเหลืองๆหน่อย
ครับ เอาละฮะ อ่อน
นะครับคือตัวของ S Prim Barrier
เออ
ซึ่ง Barrier นี่คือโล่อยู่แล้ว
อ่า
นะครับคือจะสร้างโล่ที่ใช้ป้องกันการโจมตีของศัตรูได้
โอ้โห
นะครับซึ่งร่างนี้เนี่ยก็จะแบบงอกโล่ขึ้น
มีโล่ขึ้นมา
มาป้องกันตัวเอง
อ่าครับผม
นะครับเดี๋ยวต้องขอถามคุณแจ๊ดหน่อย
ครับผม
ซึ่งร่างนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับร่างตัวของสีน้ำเงินเทคโนรอม
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าร่างนี้นั้นลวดลายตรงหน้าอกจะเปลี่ยนไปและลวดลายตรงสนับมือกับสนับเท้าก็จะเปลี่ยนไปด้วย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
คิดยังไงกับร่างนี้
ร่างนี้ก็จะออกแนวแบบว่า เขียวอีกโทนหนึ่ง
เออ
ไม่เหมือนกับร่างแรก
เออ
อันนี้เนี่ยอาจจะออกเป็นเขียวแบบปกติที่เราเคยเห็นกันมานะฮะแล้วก็
อ่า
ตาก็เขียวๆแบบนี้แล้วก็
อืม
ผมมองว่าไอผมชอบตรงสนับมือกับสนับขานะเพราะว่ามันยังเป็นโทนได้ดีอะไรเงี้ย
เออ เออ
นะฮะเพราะแต่หน้าอกเนี่ยอาจจะแบบว่าเป็นลายแบบนี้อาจจะดูน้อยไปหน่อย
เออ
นะฮะแล้วตาสีเขียวที่อาจจะกลมกลืนกับหัวไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถามว่ายังคงดูดีไหมผม
เออเออ
คือคอนเซ็ปต์มันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีงอกอะไรมาเพิ่มไง
เออ
มันก็ยังดูตรงธีมอยู่ถึงแม้ว่าสีเขียวมันอาจจะซ้ำกับหัวก็ตาม
เออ
อะไรแบบนี้
อืม อ่ะครับ
นะฮะถ้าเกิดว่าให้คะแนนผมก็อ่ะให้อาจจะลดลงมาหน่อยเพราะผมชอบสีฟ้ามากกว่าผมก็อ่ะให้ประมาณสัก6
อืม
เต็ม 10แล้วกัน
อ่ะ
ครับไม่ได้แย่
อันนี้คือของส่วนตัวคุณแจ๊ดอย่างน้อยก็ได้มากกว่า5 แต่สำหรับส่วนตัวคุณมอสนั้น
ใช่ใช่ ใช่ฮะ โอ้ทำไมฮะ
ต้องบอกตามตรงเลยว่าผมกลับชอบเพราะว่าลวดลายของเขาเนี่ยเอาตรงๆถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงินเนี่ยมันจะไม่ค่อยสมมาตรกันเท่าไหร่เหมือนกับเอาลายมาปรืดปรืดแบบนี้เหมือนสายลมมากเกินไป
เอาละฮะทำไมฮะ โอ้โห คิดไปเอง
นะครับแต่ว่าลวดลายแบบนี้คือมันสมมาตรกันเหมือนกับเอาลายมาชนกันแบบนี้แล้วก็ออกมาแบบนี้
อืม มันกลืน
ก็คือมันกลืนนะครับแล้วมันดูดีกว่าร่างที่แล้วแต่ว่ามันไม่ถึงกับร่างแรกนะ
อืม อืม อืมอืม
ซึ่งสีเขียวนั้นมันก็เหมาะกับสีดำอยู่แล้วนะครับคือมันก็เหมือนกับไรเดอร์หมายเลขหนึ่งแหละ
อ๋อนะฮะ อืม
ที่เป็นชุดเกราะเป็นสีเขียวถ้าเกิดเราเพิ่มลายเป็นสีเขียว
ฮะ ครับ
มันก็เข้านะครับแต่ว่าจุดเด่นของร่างนี้
มัน ครับผม
น่าจะเป็นตัวของสนับแขนและสนับขาซึ่งมันทำออกมาได้ค่อนข้างโอเค
อืม อืม อ่าครับใช่ใช่
นะครับส่วนตัวของไรเดอร์เซตนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะอุดมไปด้วยสีเขียวตรงหน้าผากเขา
ใช่ใช่ใช่
นะครับถ้าเพิ่มตาเขียวแต่ว่าเขียวอันนี้มันจะไม่กลมกลืนกับด้านหลังซึ่งผมโอเคนะครับ 8 เต็ม 10นะครับสำหรับตัวของคาเมนไรเดอร์เซตร่างนี้
โอ้โห โอ้โหนะ โอ้โห ครับผม
นะครับตัวต่อมาคุณแจ็คครับ
เออ
กับตัวของแคปซัมสีม่วง
โอ้โหครับ
คือตัวของพาราดิม
โอ้โห
พลังแห่งมิติเวลา นะครับ
เวลาสีม่วงอะไรมันจะชอบเกี่ยวกับแบบเนี้ยไอ้พลังแบบปริศนามิติ
เวทมนต์
เวทมนต์อะไรเงี้ยเออ
นะครับอ่ะคุณแจ็คครับพาราดีมวันเดอร์
ครับผม
นะครับเป็นแคปซูลสีม่วง
กาก
นะครับสามารถย่อตัวเองให้เล็กลงไปได้
โอ้โหนี่แอนแมนป่ะเนี่ย
คล้ายๆกับแอนท์แมนนะคือสามารถคือเป็นพลังเวทเนี่ย
เออ เออใช่ใช่
ก็อย่างที่คุณแจ๊ดบอกสามารถย่อขยายตัวเองได้
ครับ อ่าครับใช่ฮะ
นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะสามารถขยายร่างตัวใหญ่ได้ขนาดไหน
อืมอืม
นะครับแต่ที่เรารู้คือสามารถย่อตัวเองลงไปได้
อืมอืม
นะครับอ่ะต่อมาคุณแจ๊คครับอีกไอเทมหนึ่งแล้วกันก็คือตัวของ
ครับผม อ่าครับผม
S Pim Paradigm Gravity
เออ
นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นม่วงอ่อนๆแล้วกัน
อ่าใช่ใช่
นะครับสามารถควบคุมแรงโน้มถ่วง
โอ้นะฮะ
นะครับก็คือมันจะมีมือ
อืม
คล้ายๆกับที่เราดูโฟเซ่
อ่าอ่าอ่า
มันจะมีถุงมือแม่เหล็กนู่นนี่นั่น
อืม
นะครับอันนี้จะเป็นมือใหญ่ๆเลยสามารถควบคุมแรงโน้มถ่วง
เออ โอ
แบบว่าถ้าเกิดมันจะมาเงี้ยแล้วก็จะเอานี่สวนเข้าไปมันอาจจะผลักหรือดันเข้ามาได้
้ย โอ้ย อ่าใช่ครับ
นะครับนี่เป็นการควบคุมแรงโน้มถ่วงซึ่งถ้าเกิดว่าเราพูดถึงรูปร่างลวดลาย
ครับ มีอะไรฮะ เออ
นะครับลวดลายก็จะแตกต่างจากไอ้2ตัวเมื่อกี้เลย
อ่าแน่นอนแน่นอน
นะครับคุณแจ็คคิดว่ายังไง
ผมคิดว่าสีม่วงเนี่ยแต่เหมือนกับคูกะเนี่ยที่ผมบอกว่าสีม่วงผมชอบอยู่แล้วและอันนี้มันเป็นม่วงดำด้วยผมว่าทำออกมาได้ดี
แต่ว่ามันตัดกับสีเขียวด้านหลังใบหน้า
อันนี้ผมพูดถึงตัวก่อน
ลำตัวก่อน
ใช่ใช่ผมว่าไอ้ชุดที่มันเป็นสีม่วงม่วงเงี้ยม่วงดำอย่างเงี้ยมันเข้าได้เป็นอย่างดีเหมือนผมอะที่ผมบอกผมชอบเกนมูอย่างเงี้ยเห็นไหมมันออกมาแนวโทนเดียวกันเห็นไหมม่วงดำดำอะไรเงี้ยนะฮะอันเนี้ยผมถือว่าอ่ะไอ้ตรงตัวเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นทรงเนี้ยมันไม่ได้หลุดธีมอะไรมากมายถือว่าดูดีในของมาตรฐานของเซตนะส่วนหน้าเนี่ยผมว่าสีม่วงมันอาจจะดูโดดไปหน่อยหรือว่ามันดูไม่ค่อยกับเข้ากับไอ้นี่เท่าไหร่ นะฮะในส่วนของใบหน้านะแต่ถามว่าตัวโอเคไหมดูดีมากสำหรับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะให้คะแนนเนี่ยผมเอาพอๆกับตรงที่สีฟ้าแล้วกันเพราะผมเหมือนผมก็จะชอบโทนเนี้ยผมก็เลยชอบให้คะแนนไปพอๆกันก็คือ7 เต็ม 10ครับ
คุณแจ๊ดให้7เต็ม10แต่ว่าสำหรับส่วนตัวคุณมอสนั้น
ใช่ฮะ อะไรฮะ
ต้องบอกตามตรงเลยว่าผมขัดใจใบหน้ามากเพราะสีม่วงมันโดดอย่างที่คุณแจ๊ดบอกนะครับแล้วสีเขียวด้านหลังอ่ะมันไม่เข้ากันอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเป็นสีดำอย่างที่คุณแจ๊ดบอกสีดำและสีม่วง
โอ้โห อืมครับ อ่าฮะ ใช่
โอเคมันเข้ากันแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดถึงสีม่วงตรงชุดเกราะหรือว่าตรงหน้าอกของเขาเนี่ยเป็นลวดลายสีม่วงเนี่ย
มันดูดีเออ อืม ครับผม
ผมว่ามันกลืนไปหน่อย
โอ้โห
มันกลืนเกินไปหน่อย
อ่าครับผม
นะครับมันไม่ใช่แบบสีม่วงที่แบบว่าโทนสว่างอะไรมากมาย
อืม
คือมันอาจจะกลืนกับตัวของสีดำมากเกินไปหน่อยซึ่งเราอาจจะแบบลวดลายมันก็ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่เหมือนกับแบบเป็นขีดขีดปืดๆลงมา
อืม เหมือนจะมองไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยอืม
มันจะมองไม่ชัดแต่ว่าลวดลายตรงเนี่ยตรงส่วนของข้อแขนและข้อขาโอเคเพราะว่า
มันทำได้ดีทุกร่างนะไอ้ตรงเนี้ย
ใช่ผมชอบมากเพราะว่ามันเป็นโทนสีที่มันสว่างกว่าลายที่หน้าอกของเขา
อืม อ่าครับ
อันนี้ผมก็ถือว่าโอเคแต่ว่าขัดใจตรงส่วนแค่ใบหน้า
ครับผม
เอาไปก่อนเลย 7 เต็ม 10 นะครับสำหรับร่างนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็ครบทั้ง4ร่างแล้วแต่ว่าคุณใจครับ
ครับผม เออนะฮะ อ่าใช่ครับผม มีอะไรอีกฮะ
ตัวของเซตนั้นถ้าเกิดว่าสังเกตนะ
เออ
ทุกร่างเนี่ยจะลงท้ายด้วย M หมด
อ๋อจริงเหรอ
สงสัยไหม
เออว่ะเออ
ไม่ว่าจะเป็นตัวของฟิสิคัม
อ่า
ตัวของเทคโนรม
อ่าครับผม
นะครับแล้วก็เอสพริม
เออ
หรือแม้กระทั่งตัวของพาราดิม
เออครับผม
นะครับเขาบอกว่าตัว M เนี่ยหรือว่าตัวมูเนี่ยก็คือตัว
เออทำไม
M กับ U เนี่ยหรือมูเนี่ยเขาจะสื่อถึงตัวของยูมิ
อืม
ยูเมะเนี่ยที่แปลว่าความฝัน
อ๋อแหม่เขาเรียกว่ามีการเล่นคงเล่นคำอะไรอย่างนี้เออ
ก็เลยต้องบังคับให้ตัว M นั้นอยู่ด้านหลัง
โอ้ย
นะครับ
โอ้ยลึกซึ้งมากญี่ปุ่นเราชอบทำอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ มันแบบเฮ้ยมันเป็นปริศนาหรือเปล่าไอตัว
อืม
M อยู่ด้านหลังทุกอันอย่างนี้
เออ
มันคือแปลว่าความฝันแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นเกี่ยวกับความฝันได้นานขนาดไหน
โอ้โหครับ เออใช่ใช่
นะครับในเรื่องนะ
เออนะ
อ่ะคุณแจ็คครับ
อะไรอีกฮะ
เดี๋ยวเรามาพูดถึงอุปกรณ์เสริมของ Kamen Rider Set กันบ้างดีกว่า
โอ้ยมีมาแล้วเหรอ
มีมาแล้วนะครับอ่ะอุปกรณ์เสริมนั้นอันนี้ผมให้ภาพไปดูเลย
โอ้โห ครับผม
เพราะว่ามันจะเป็นเรียงตามตัวเลขนะครับว่าจะมีเลข1ถึง5 ลองดูซิว่าเซตนั้นใช้อุปกรณ์เสริมอะไรบ้าง
อ่าครับ อ่า ครับผม
เริ่มต้นด้วยอันที่1ตัวของเซตโฟน
ครับ อ่านะฮะ
เป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้สื่อสารและอัดเสียงได้
โอ้โห
บันทึกเสียงได้
อ่าครับ
และนอกจากนี้
มีอะไรอีกฮะ
ยังสามารถใช้ของแคปเซมในการใช้งานได้เช่นกันคือไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบของโทรศัพท์
อ๋อ อ่าใช่ใช่
ก็คือสามารถเอาแคปเซมใส่เข้าไปได้ด้วย
โอ้โห มีลูกเล่นนะ
นะครับมีลูกเล่นคือต้องบังคับให้ใช้ตัวเนี้ย
ครับผม
นะครับตัวต่อมาคุณใจครับ
ครับ
อันที่
เออ
2ตัวของเซตไรเซนนะครับ ตัวนี้นั้นเมื่อลอบเร้นเข้าไปในตึกที่มีการเฝ้าระวังสูงเนี่ย
ทำไมฮะ
ก็สามารถใช้เป็นบัตรประจำตัวปลอมได้
อ๋อเออเออมันจะเป็นเหมือนนามบัตรอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
เป็นนามบัตรคล้ายๆกับตัวที่เราเห็นในเดกาเรนเจอร์
ใช่ใช่ใช่ที่เป็นอย่างเงี้ย
ปุ๊บแล้วก็จะมีอะไรย้อยลงมา
เออใช่ครับโอ้โหย
แบบนี้ สามารถปลอมแปลงได้
โอ้โห
นะครับ
นี่อาวุธสายลับ
ก็เป็นสายลับไง
เออเออเออเข้าใจอยู่
ก็คือเรื่องนี้ก็คือสายลับ
อ่า
ต่อมาคุณแจ๊คครับอันที่3 ตัวของเซตเซนเซอร์
มีอะไรอีกฮะ ครับ เออหูยเซ็นเซอร์นะ
จะเป็นเซนเซอร์ไว้คอยตรวจจับการเคลื่อนไหวของศัตรู
โอ้โห
และสามารถติดตั้งตัวของเคสเซมได้อีกเช่นกัน
อ่าครับผม
นะครับอันนี้ว่าไงคุณแจ๊คนะ
โอ้โหอันนี้
อันที่3
มันเป็นแปลกตาตอนแรกนึกว่ากล้องถ่ายรูปแม่งมีเป็นรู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 ด้วยอย่างเงี้ยเห็นนะตรงกลางอ๋อเป็นเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับนี่เองเออ
มันเป็นเซนเซอร์ นะครับตัวต่อมาคุณแจ็คครับ
อะไรฮะ
อันที่4 ตัวของเซตคาเมรา
อ่าครับ อ่าครับผม
นะครับเป็นกล้องสายลับที่ใช้เก็บความลับที่ได้เจอมา
อ๋อ
คือแบบเป็นเก็บความลับต่างๆนานาเนี่ยคือ save ข้อมูลไว้ในกล้องนี้และสามารถถ่ายรูปต่างๆนานาได้เช่นกัน
ละ อันนี้มันแบบว่าเดินได้ไหมเนี่ยทำไมมันมีเหมือนกับมีแขนมีขาไงก็ไม่รู้เนี่ย
ก็คือแบบคล้ายๆกับไอ้ตัวนี้คือสามารถวิ่งไปแล้วก็ถ่ายรูปอ่ะ
อ๋อครับผม
สมมติว่าไอ้นี่ก็คือแบบสายลับอีกตัวหนึ่งคือเหมือนกับเป็นการส่งอ่ะคล้ายๆกับฮิบิกิที่แบบส่งพวกไอ้
โอ้โหอย่างนั้นนะ เออเออเออ
monster ตัวเองเนี่ยไปสืบ
อ่า อ่าครับครับ
ไอ้ตัวนี้ก็แบบสืบแล้วก็ถ่ายรูปมา
โอ้นะฮะ
น่าจะเป็นประมาณนี้นะถ้าเกิดผมเข้าใจก็น่าจะประมาณนี้
เออ ลักษณะคล้ายๆกล้องวงจรปิดเหมือนกันนะเนี่ย
เอาตัวต่อมาคุณแจ๊คครับ
อะไรฮะ
อันที่
เออ
5ตัวของแคปเซม Cylinder
เออ
นะครับตัวที่เก็บแคปซูลสามารถใส่ได้ทั้งหมด5ชิ้น
อ๋ออันนี้มันเหมือนเป็นหลอดนะเอาไว้เก็บใส่ใช่ไหมแล้วก็ใส่ในโหลอีกทีหนึ่ง
ใส่ในโหลอีกทีนึงคือแบบว่าคือจะมาเก็บแบบถือออกจากตูดไม่ได้
เออ อ๋อ
คือเขาต้องมีที่เก็บ
โอ้โห มันจะเธอทางไม่ได้ถืออย่างเงี้ย
เขาเก็บไว้ที่บ้านนี่
อ๋อครับผม
แล้วก็เรียกไอ้ตัวเนี้ยหรือว่าให้เรียกไอ้แบบอุปกรณ์เสริมเนี่ยไปหยิบมา
อ่าอย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้หรือเปล่า
โอ้โหนะฮะ
นะครับผมก็เข้าใจประมาณนี้แล้วกัน
ครับผม
นะครับโดยรวม
เออครับผม
นะครับต้องบอกตามตรงเลยว่าผมนั้นได้ดูตัวของกาบุบ้านขนมหวานมาแล้ว
โอ้โหครับ
นะครับแต่ว่าผมเห็นฉากตอนเช้า
โอ้โหทำไมฮะ
ที่ตัวของคาเมนไรเดอร์เซตร่าง standard เนี่ย
ครับผม
นะครับโผล่ขึ้นมา
เออ
ตกใจเหมือนกัน
เออทำไมฮะ
คือตอนแรกเราหวังไว้เยอะว่ามันจะดูดีถึงขนาดที่ว่ามันสวยอะสำหรับเราแต่ว่าพอมาดูในแสงสว่าง
อ่าครับ ครับผม
มันก็โอเคนะแต่ว่ามันจะดูแปลกๆไปหน่อย
อ๋อนะฮะ
ตอนแรกผมเห็นเซตเนี่ยในเวลากลางคืน
เออ
และเรืองแสงแบบนี้
ครับผม
พอไปดูตัวของกาบุที่โผล่มาเต็มๆเนี่ยผมคิดว่ามันยังธรรมดา
อ๋อ ก็ เอานะฮะ
มันไม่ได้แบบสวยเวอร์วังอะไรขนาดนั้นอันนี้คือส่วนตัวนะแต่ว่าด้านหลังไง
อืม ด้านหลังก็อาจจะแบบว่า
มันโล้นๆนะ
โล้นๆไปหน่อยเออ
มันโล้นๆไปมากเลยผมคิดว่าไอ้ด้านหน้าน่ะผมยังพอแบบรับได้แต่พอมาหันมาด้านหลังเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ครับผม อืมครับ
<laughs> เฮ้ย งบหมดเหรอ
อ๋อ ก็เป็นแนวไงสายลับไง
อ๋อเป็นสายลับ
มันต้องทำอะไรคล่องตัว นะฮะเดี๋ยวเราลองดู present ในเรื่องแล้วกันมันอาจจะมีทั้งตอนกลางวันตอนไอตอนเช้ากลางคืนแหละนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยในตัวอย่างอ่ะมันจะไอ้นี่มันจะแบบว่า
กลางคืน
present ตอนมืดๆทำไมขนาดว่าไอตอนที่เปิดเผยสีร่างเนี่ยมันยังเป็นไอศัตรูมืดๆเลยนะ
ใช่ส่วนใหญ่นะที่เขาเปิดตัวมานะ
อืม
มืดหมดเลยนะ
ใช่ใช่
มันเลยทำให้แบบเห็นอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยมันว้าวแต่พอมาเห็นกลางวันเนี่ยเอ้ยเลิกว้าวแล้ว
อืม มันว้าวกว่า อืม <laughs>
<laughs> อันนี้แล้วแต่มุมมองนะ
อ่าใช่
บางคนบอกว่าสวยบางคนบอกว่าเอ้ยโอเคพี่แต่ว่าอันนี้คือแล้วแต่คนกันไป
อืม อืม ใช่ ก็เหมือนผมก็ยังมองว่าเอ้ยยังดูดีอยู่เพราะว่าไอ้หน้าตาไอ้ร่างแรกมันดูดีสำหรับผมแค่นั้นเองเออนะฮะ
นะครับประมาณนี้
ใช่ครับผม
นะครับสำหรับตัวของ Kamen Rider Set ที่เรามาอัปเดตแต่ว่าได้ข่าวว่าเดี๋ยวเราจะทำแบบจริงจังเจาะลึกตัวละครแล้วเขาอาจจะมีพระรองด้วย
ใช่ฮะ เออทำไม ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือเราก็ยังไม่พูดนะที่แบบเป็นตัวของยีสใช่ไหม
ใช่ อืมไม่รู้ว่าชื่ออะไรกันแน่น่ะเอออ่าน
แต่คุณแจ๊คนี่ยีส
เออผมชอบยีด ยีดเย่เย่เย่
<laughs> ตามนี้แล้วกัน
นะฮะ
นะครับตัวของเซตเดี๋ยวขายเสื้อหน่อย
ครับโอ้โหขายเสื้อนะ
นะครับ ทำไมผมต้องเล่นหนังแมวตลอดเลยวะผมเสนียดเอาจริงไอ้เหี้ย
มึงสร้างมามึงก็ขายด้วยไอ้เวน ไอ้สัตว์
<laughs> แล้วหนังแมวที่สั่งมาเยอะด้วยนะ
เออ
300 บาทส่งฟรี
ครับผม
นะครับและนี่คือ limited แต่ limited นี้ขายออกยากมาก400
ครับ
บาทส่งฟรีใครอยากได้ลายเซ็นก็ขอกันมานะครับนี่ฮะหนังแมวนะครับใส่ง่ายใส่สบายผ้านุ่มลุ่มลื่น
ครับผม ใช่ฮะ ครับ ครับผมลุ่มลื่นด้วย
นะครับ นุ่มลื่น
เออ
นะครับผมอาจจะลิ้นพัน
ครับผม
นะครับคุณแจ็คครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามี50 บาท
อ่ะ
ไปปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญทำทานซื้อของกินอร่อยกว่าเยอะ
ครับ โอ้โหมันได้แป๊บเดียว50 บาท
ทำไมอ่ะ
ผมว่าถ้าเกิดสมัครสมาชิกในช่อง
ตังเขา
Movie Dog เนี่ยอยู่ได้เป็นเดือนนะ
ผมว่าอย่าเรียกว่าอยู่ได้เป็นเดือนเลยยิ่งเรียกว่าอยู่ได้ตลอดชีวิตดีกว่าไอคนที่เนียนๆเดี๋ยวให้คุณแกไปลงดาบมึงก็ไม่ลงดาบสักทีนึง
อ่าใช่ ผมสงสารเขา ไอคนแรกเนี่ยผมจำได้แม่นเลย
อะใครอะ
เทนงูจิไทเครุ
อุ้ย
ทนายเบสหรือแม่ก็โทโมริชินไอเฮียนี่แหละ
อุ้ย
เนียนไอสัตว์
ไปว่าเขาทำไมอะ
เอ้า เขาทำเป็นแบบหัวเราะกลบเกลื่อนว่าเอ้ยผมไม่ได้ทำต่อสมาชิกเลยครับ <laughs> มึงจงใจ ทนายเบส
ผมไม่เกี่ยวนะทนายนะผมไม่เกี่ยวนะแล้วสิ่งนี้ผมไม่ตัดนะ
<laughs>
มึงเป็นอริกับทนายนะ
ใช่ฮะ
ผมไม่เกี่ยวนะ
คือผมแม่
เดี๋ยวกูจะฟ้องด้วยเอารูปภาพกูไปปลอมแปลงไอ้เหี้ย
โอ้โห เฮ้ยไม่มีถ้าปลอมแปลงมึงไปฟ้องไอ้น้องริวก่อนเลย
ไอ้รูปเนี้ยที่ยิงหามผมใหญ่กว่านี้ไอ้เหี้ยมึงไปหดหามกู
ไม่มันได้เท่านี้จริงๆ นะฮะอ่ะแล้วก็ประมาณนี้ด้วยกันไปสมัครสมาชิกด้วยช่อง Movie Dog นะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามี20 บาท
ครับ
30 บาท40 บาท10
ครับ
บาทเอาไปทำอะไร
ก็เอาไปส่งทิปมีหรือว่า Super Chat อะไรก็ได้
อย่าให้เหลือนะเงินที่คุณหามาได้เนี่ยอย่าให้เหลือ
อย่าให้เหลืออย่าให้เหลือ
ส่งมาให้เรา
ใช่ครับผม
นะครับเพื่อให้เรานั้นเป็นค่าไฟ แล้วก็ค่าต่างๆนานา
ทุกอย่างมันมีคุณค่าหมดที่เรามาพูดเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นค่าน้ำให้เราเอามากิน
คือเราไม่ได้ทำฟรีนะ
ใช่ มันมีค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่ายไง
<laughs> ไม่ใช่งานการกุศล
ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องเข้ากระเป๋า
<laughs> โอ้โหนี่คือตรงๆมาก
นะฮะ จริง
นี่ผมนี่เป็นคนตรงนะ แบบไม่ใช่แบบไอ้ผมทำเพื่อไม่มี
ครับ
ผมเอาเงิน
จริง
นะครับผมไม่เอาผมไม่ขายเสื้อหรอกนะครับอ่ะคุณแจ็คครับติดตามได้ที่ช่อง Movie Dog
ครับผม
และก็มอสแจ๊สทีวีได้ข่าวว่าช่วงนี้กระแสดีบางคนไม่รู้ว่าเฮ้ยไอช่องมอสแจ๊สทีวีมันช่องกอล์ฟหรือเปล่าช่องกอล์ฟหรือเปล่าถามตรง
โอ้โห ไม่รู้ มันอาจจะเป็นปลอม AI หน้าเรามาพูดก็ได้เดี๋ยวนี้มันเนียนก็คุณก็ต้องดูดีๆแต่ผมไม่เคยรู้จักช่องนี้มอสแจ๊อะไร
แต่มึงพูดไปเรื่อยเลยนะมอสแจ๊สทีวีอ่ะมีผมมาพูดมีสาระ
เอา โอ้โหผมมันมีสาระคนเขาก็บอกเยอะเอ้ยผมเหมือนพี่แจ๊สเลยเว้ยผมซื้อแบบแผ่นหนึ่งเทอร์โบเรนเจอร์แผ่นหนึ่งไฟแมนเหมือนกันเลยแสดงว่าผมมาพูดจริงมึงอะขี้โม้
ผมหุ่นยนต์เนี่ย
โอ้โหเขาเกิดไม่ทันหรอกหุ่นยนต์อะไรมึง แผ่นซีดีผมมันเรื่องจริง
อ๋อ
สกายเรนเจอร์เรื่องจริง
อ๋อไม่ผมเรียกไฟแมนไอ้เหี้ย นะครับอ่ะคุณแจ๊คครับ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ Facebook Fanpage
ครับ
นะครับโฟฟันและก็ Movie Dog ไร้สไตล์เกี่ยวกับเราที่ผมพูดว่นเวอร์อะไรแบบนี้
ทำไม
อยากให้ลากคลิปยาวๆไม่รู้คลิปยาวขนาดไหนเนี่ย
เขาปิดตั้งแต่10 นาทีแรกแล้ว5 นาทีแรกเขาปิดแล้วอ๋อรู้แล้วผมรู้แล้วพี่
<laughs> ข้อมูลในเน็ตก็มีมึงไม่ต้องอธิบายมากอ่ะวันนี้ไม่มีอะไรจะฝากแล้ว
นะฮะ ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ฮะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียงแมวอะไรเลี้ยงแมวด้วยเหรอที่บ้าน
ใช่
โอเค
มันไม่เข้ามาหรอกมันจะเข้าอะไรเสียงแมว มันไม่ได้เสียงตดของคุณมอส อันนั้นได้ยินชัด
เพราะว่าเข้าแหละเอาจริง